สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพาเลาะสวนค่ะ แต่ก็เลาะบ่โดนดอก มาแป๊บเดียวเพราะว่าบุ๋มมาก็มาเลาะปกติยามมื้อเช้าค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บุ๋มได้โอกาสถือโทรศัพท์มา มานำเนาะค่ะ ยามมื้อเช้าเลยเนาะ มานั่งกลางสวนเลยค่ะ เดี๋ยวเอามุมนี้มาให้เบิ่งบัดนี้ เปลี่ยนมุมก่อน เดี๋ยวจะบ่ได้เบื่อกัน กลางสวนเลยบัดนี้ <laughs> ลมวอยวอยอยู่ค่ะ เบิ่งแดดแหน่ แดด นี่ล่ะคือแดดฝนค่ะ แดดฝนพายุสิมาค่ะ ลมแรงคัก เบิดคืนเลย เขาข่าวว่าพายุฝนจะมาค่ะ เจอหนักแท้มื้ออื่นนี่ล่ะ ยามมื้อเช้าเลาะสวน เลาะสวนสำรวจความเรียบร้อยเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้มันมีแขกรับเชิญมา มาบ่ ก็มาอยู่แต่ มาอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเอาไปบ่หลายเนาะ <laughs> แขกรับเชิญ โหระพา โอ้ มานั่งอยู่นี่คือหอมแท้ เบิ่งแมงตับเต่า แมงตับเต่าของเรา ใส่ล่ะ นี่ น่ารัก น่ารัก แมงตับเต่าน้อย พี่น้องค่ะ คือจั่งบุ๋มเจอโตอิหยังนี่ล่ะ มันเป็นกระโตกระโดด กระโดดดึงๆแหมค่ะ ดีดป๊อกๆไป มันมาจับตามใบพริก แล้วมันจะเฮ็ดให้พริกเราเป็นเหลืองๆด่างๆจุดๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวบุ๋มเอาให้เบิ่งเด้อค่ะ บุ๋มจะกำจัดมันแบบใดดี บุ๋มเพิ่งแต่เห็นค่ะ บุ๋มเพิ่งแต่เห็น เดี๋ยวบุ๋มเอาให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ มันจะเฮ็ดให้พริกเราเป็นใบเหลืองๆแบบนี้ มันจะเป็นตัว โตแบบสั้นๆป้อมๆอะค่ะ สั้นๆป้อมๆ มันดีดไปทางใดแล้ว เดี๋ยวมื้อใดถ้าบุ๋มเจอ เดี๋ยวบุ๋มจะ บุ๋มจะถ่ายให้เบิ่งว่ามันเป็นตัวแบบใดค่ะ เนี่ยมันมาจับ มาจับตาม ตามบนใบเลยเด้ค่ะ เป็นตัวสั้นๆ บอกบุ๋มแหน่เด้อค่ะว่ามันคืออิหยัง มันกระโดดได้เด้อค่ะ มัน มันเพลี้ยกระโดดเหรอ มันแม่นบ่ บุ๋มก็บ่เคยเห็นโตเพลี้ยกระโดด เดี๋ยวบุ๋มจะเข้าไปค้นหาเบิ่งว่ามันเป็นโตแบบนี้บ่เนาะค่ะ อู้ ลมแรงคักพี่น้อง ลมแรงคักค่ะ เบิ่งแหน่ ลมแรง เบิ่งบักพริกเราแหน่ค่ะ มีแต่รอยหนูมากิน อือ รอยหนูมันกินออกไปแล้วบัดนี้ ดอกเขาก็เกิดมาใหม่ เกิดมาใหม่ก็สิรอดบ่ล่ะค่ะ สิใหญ่ให้บ่บุ เดี๋ยวอั่น หน้าหนาวก็สิเข้ามาแล้ว มานั่งทางนี้ก่อนบัดนี้ สำรวจทางนี้ค่ะ สำรวจไปเบิดทุกมุมเลย อันนี้เป็นชุดสองค่ะ บักพริกอันนี้ พริก เนี่ย มันจะเป็นหน่วยเขียวๆดอก อืม มันเป็นบักพริกอิหยังก็บ่รู้ค่ะ หน่วยเขียวๆ เนี่ย เนี่ยเป็นแบบนี้ บ่รู้ค่ะ รู้แต่ว่ามันเผ็ด เผ็ดมากเลยค่ะ กินหน่วยเขียวๆนี่เผ็ดนะ อิหยังนี่ดำๆนี่ กินหน่วยเขียวๆนี่เผ็ดเผ็ดค่ะ ให้ฝรั่งชิมเบิ่ง พ่อใหญ่เลาเอาไปกิน ผมก็กินไปนำกินได้หน่วยเดียว โอ้ คือเผ็ดแท้ หน่วยเขียวๆเนี่ยค่ะ เอาไปใส่ผัด เนี่ย เป็นชุดสองค่ะ ชุดสอง กินกับแหนมคือสิแซ่บหน่อยจั่งซี้ เกิดมาใหม่ ดกอยู่ค่ะ ต้นเนี่ยนะ ถ้าแม่นหนูบ่กิน ชุดแรกหนูเอาไปกินเรียบ เอาไปกินเรียบเลยค่ะ เขาเพิ่งแต่เกิดขึ้นมาใหม่นี่เห็นบ่ค่ะ เขาทยอยเกิดหมาก เกิดหมากเกิดดอกมา นี่หน่วยป้อมๆแบบนี้ ปลูกพริกเขียว เพราะว่าซื้อมากินเนาะค่ะเนาะ บุ๋มบ่มีเมล็ดเขา บุ๋มพอดีบุ๋มไปซื้อในห้างมาค่ะ ไปซื้อในห้าง หน่วยเขียวๆนั่นล่ะ บุ๋มเอามาแกะหว่าน เอามาแกะหว่านมันยังเกิดเลยก็เขาเขียนว่า green chili เนาะ green chili หน่วยเขียวๆอาจจะใหญ่กว่านี้อะค่ะ แต่เวลาเอามากาน่ะมัน มันหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่ามันเผ็ด เนี่ยค่ะ โตอิหยังอันเพลี้ย บุ๋มเอิ้นว่าเพลี้ยอิหยังบุ แมงอิหยังก็บ่จัก เป็นคือแมลงนี่ล่ะค่ะ โตสีแข็งแข็งแหน่จักหน่อย เนี่ย เวลามันมาจับอยู่ใบ มันจะเฮ็ดให้ใบเราเป็นด่างๆแบบนี้ค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวบุ๋มสิ นี่เด้พี่น้องบุ๋ม บุ๋มเจอแล้ว อื้ออื้อ บุ๋มเจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเด้อ นี่จับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะ เนี่ย ปกติบุ๋มเข้ามาทุกมื้อบุ๋มว่ามันจะถามอยู่ บุ๋มก็จำบ่ได้ บุ๋มว่าบุ๋มจะถามอยู่ค่ะ นี่เป็นตัวแบบนี้ เนี่ยคือสัตว์ประหลาดเลย ถ้าไปใกล้มันคักๆเนี่ยมันจะกระโดดดึงไปเลยค่ะ เนี่ยมันจะมาจับให้บักพริกเราเป็นใบแบบนี้ ใบด่างๆ เดี๋ยวบุ๋มจะไปหาเบิ่งว่ามันคือเพลี้ยอิหยังค่ะ แล้วบุ๋มจะไปหาวิธีกำจัดมัน นี่แหละ บุ๋มไปก่อนเด้อค่ะ คลิปนี้ เดี๋ยวบุ๋มจะได้ไปตลาดมื้อนี้วันเสาร์ เฮ็ดสดๆ ถ่ายสดๆ ลงสดๆเลย <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ